คงจะได้ข้อยุติแล้วนะครับ เงินช่วยเหลือชาวนา ซึ่ง ทางผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และฝ่ายปกครอง ไม่ว่าจะเป็นท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตร ร่วมสมทบ ซึ่ง ฝากช่วยชาวนาโดยไม่คิดดอกผล ขอเฉพาะเงินต้นคืน เป็นเงินจำนวน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ครับเงินจำนวนนี้ก็คงจะนำไปฝากในวันที่สาม ครับเมษายน ซึ่งวันนั้นจะมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการทางธกสครับธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรจะ นำสมุดบัญชีไปเปิดบัญชีในวันนั้นเลยครับก็ขอขอบคุณกับทุกท่านกับที่เห็นความสำคัญของ ชาวนาหรือเกษตรกรเรา เพราะว่า นั่งประชุมอยู่ด้วยกันเนี่ยหลายๆท่านผมถามแล้วว่าเงินก็ยังไม่ได้ แล้วยังร่วมมีจิตใจร่วมบริจาคเพิ่มเติมอีก เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวนาของเราด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับ สำหรับเงิน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยนะครับที่มาก็มาจากผู้บริหารนะครับร่วมสมทบ ห้าพัน บาทนะครับ สมาชิกอบต.โนนธาตุร่วมสมทบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ฝ่ายปกครองนะครับรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านนะครับหมู่ที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุอีก ห้าพัน บาทนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับยอดตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะได้นำแจ้ง ทางอำเภอหนองสองห้องต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับท่านท่านท่านกำนันครับ แจ้ง ของทางประธาน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านระดับอำเภอเฮา
ในส่วนของชมรม
ส่วนของชมรม
ได้บริจาคก็ได้จำได้ว่า
เฮา ซอยเหลือเพื่อน
อันผู้ใดจะบริจาคก็จำเอาเด้อ
ครับขอแจ้งนะครับขอแจ้งในส่วนของทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอหนองสองห้องนะครับซึ่งเอาเงินในส่วน ชมรมนะครับไปช่วยอีกนะครับจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับในการร่วมใจ ช่วยเหลือชาวนานะครับในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ก็คงจะ เรียบร้อยแล้วมั้งนะ โอเคครับ เอาพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนอกเหนือไปยังไงนี่ เอาละเดี๋ยวมันจะเข้าไปอีกมันจะ มัน